สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี สุภสุคนครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ตอนนี้แอดก็สิมาตามแนวทางนำมัน พระอาจารย์นิวเนาะครับท่านผู้ชม ตามสองงวดเขาทั้งสองงวดเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ เราก็สิมาตามกันตอนเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับ ครับ มาเบิ่งมาเบิ่งงวดแรกเนาะครับท่านผู้ชม เบิ่งงวดแรก งวดแรกอันงวดแรกอาจารย์ก็ให้อัน หนึ่งแปด เก้าแปดมันก็ออกหนึ่งแปดเนาะครับท่านผู้ชมบนนะครับเด้อบน ของอาจารย์เป็นบน งวดที่สองนี่งวด วันที่สิบหกเมษายนเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ พระอาจารย์ก็ให้เก้าสองเก้าหนึ่งเนาะครับบน พระอาจารย์ก็ให้สองหางสองคู่เนาะครับท่านผู้ชมมันก็เข้าเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าเนาะครับเนาะ เราก็มาตามกันต่องวดเลยเนาะครับเนาะ พระอาจารย์ก็หัวตออกจากโรงพยาบาลมาเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ พระอาจารย์หัวตออกจากโรงพยาบาลมา เอฟ ซี ก็บอกให้มาตามกันตาต่องวดเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ พระอาจารย์ก็บ่สำบายเนาะครับท่านผู้ชมเนาะเราก็มาตามกันต่อ เอากันต่องวดเลยเนาะ เดี๋ยวเข้าไปรับเข้าไปชมเข้าไปฟังแนวทางนำกันเนาะครับเนาะ
เล่นกับพ่อศักดิ์มาแล้วไป
อันนี้ก็ครับ
ไปเล่นกับพ่อศักดิ์มาแล้ว
ยังครับ
นั่น
กราบนมัสการครับผม
อ่า
มาตามแนวทาง เอฟ ซี เอฟ ซี ถามมาหลายแม่อาจารย์
นั่น
สองงวดนั่นว่าอาจารย์อาจารย์บอกสองงวดเขาทั้งสองงวดนั่นบ่ครับ
ก็หนึ่งแปด
ครับงวดแรกหนึ่งแปด
อ่า
งวดที่สอง
เก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่งครับ
อ่า
เข่าสองงวด
อ่า
อาจารย์ให้สองงวดเข่าสองงวดเนาะครับเนาะ เราก็มาตามกันต่อ ให้ เอฟ ซี เอฟ ซี ถามมาหลายให้มาตามเรียกอาจารย์ แนวทางให้พี่น้องเขาพิจารณาเนาะครับเนาะ
อืม วันนี้จะเอามาเอาอีกบนนี่
ครับอันนี้ที่มาเอาอีกครับเอา มักเลขอาจารย์ครับให้หน่อยคู่ครับผู้ทุนหน่อยก็จัดได้ไหมครับอาจารย์ อาจารย์ก็ให้งวดละสองคู่
อืม ไป เลขเดินนะ
ครับเลขเดินครับโอ้เลขเดินเลขเด่นโอ้ โอ้อาจารย์ให้วิ่ง โอ้ได้วิ่งศูนย์เลยป่ะครับนี่
อืม
โอ้วิ่งศูนย์วิ่งศูนย์บนโอ้ครับวิ่งศูนย์บน
อ่ะให้จับมาใส่เอาเอง
โอ้
ให้แค่นี้แหละ
เอาเอาอาจารย์ลองใจผมจะคู่นะครับคู่เดียวครับ คู่เดียวกันเอ้า
หืม
ทุกงวดอาจารย์ก็ให้สองคู่ได้หรอ
ก็สองคู่นี่เลย ก็สามโตนึงนี่
โอ้สามตัว
ก็สามตัวที่นี่คอยให้นี่
โอ้ครับก็เจ็ดศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ก็
เอา งวดที่แล้วคอยให้หยังก็หนึ่งแม่นบ่
ครับ
อ่า
หนึ่ง
หนึ่งแปด
ครับหนึ่งแปด
หนึ่งเก้า
ครับ
มันเข้าว่าล่ะหนึ่งแปดหนึ่งเก้าอ่ะ
เข้าครับ
เออแล้วงวดที่แล้ว
ที่แล้ว
หนึ่งเก้า
ครับ
เก้าสอง
ครับ
เข้าวะ
เข้าครับถูกครับ
เออ แล้วงวดนี้ เฮ็ดยังไงอ่ะ ก็บอกกันแล้ว
เอาขั้นจับอันเอาเอาเอาตัวจะ
งวดนี้
เอาตัวอาจารย์มักอะครับเอาตัวอาจารย์มักด้วยครับ
ก็บอกละเด่นเด่นตัวนี้
เด่นศูนย์ครับเด่นศูนย์ศูนย์ในวิ่งเลยเลยเนาะครับบนเนี่ย
เออ เออ
อันนี้สูตรของอาจารย์สูตรบนเนาะครับเนาะ
สูตรบน
แต่ว่ามัน ถ้าอาจารย์ให้มาสองงวดนี่ก็ ก็เข้าบนทั้งสองงวด โอ้แต่อาจารย์จะเคยแล้ว
เอาเตี้ย
ครับเจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์วิ่งศูนย์ศูนย์หลักหน่วย อันนี้เจ็ดกับเก้ามามกันอยู่เนาะอาจารย์
เจ็ดกับเก้าเนี่ยมาตัวหนึ่ง
โอ้เจ็ดเจ็ดกับเก้ามาตัวหนึ่งมามาน้ำกัน
บอมา
โอ้ครับ เอาตัวตัวล่างเลขเจ็ดอาจารย์ที่เอาเอาเจ็ดนั่งใส่ครับ
หืม
นี่ไหมครับนี่ไหมครับ อันคือมีเจ็ดตัวเดียวครับ
ไอตัวเนี้ย
ครับ
ถ้าใจรักกันเหรอ
ครับ
ให้เจ็ดสองอีกตัวหนึ่ง
โอ้เจ็ดสองโอ้ครับเจ็ดสองตัวกันโอ้ แต่ว่าตัวเน้นตัวอาจารย์มากก็คือมันเจ็ดเจ็ดศูนย์เนาะครับเนาะ
ก็จะศูนย์
โอ้เจ็ดศูนย์เลย
ก็บอกแล้วงวดนี้ก็ให้ไปแล้วเนี่ยเก้าหนึ่งเก้าสอง
ครับ ครับงวดที่แล้วครับ
เออ
ครับงวดที่แล้วให้เก้า
ยืนด้วยเก้าไง
ครับ
แต่งวดนี้ยืนด้วยศูนย์
ศูนย์โอ้ครับ วิ่งศูนย์เนาะครับเนาะวิ่งบนในวิ่งศูนย์เลย
อ่า ศูนย์บน ก็งวดก่อนหนึ่งแปด
ครับอ่าครับอันงวดงวดไอ้หนึ่งเมษาเนาะ
ใช่หนึ่งเมษาที่ยังไม่ได้คุยกันเลยคือหนึ่งแปด
หนึ่งเมษา ครับ อ่าครับ
พอวันสิบหก
ครับ
มาให้หนึ่งเก้า
สิบหกเมษาหนึ่งครับ
งวดนี้ก็ให้ศูนย์ศูนย์เจ็ดเนี่ย
ครับ
เจ็ดสอง
ครับ เจ็ดศูนย์เจ็ดสองเจ็ด
อ่า
เจ็ดจังใดเจ็ดนี่ต้องมาเนาะบ่มาบนกับมาล่างเนาะครับเนาะ ต่อเลขของอาจารย์นี่สองงวดนี่ เข้าบนหมดเนาะครับเนาะ
เข้าบนหมด
เข้าบนหมดเลย
ก็ถึงบอกว่างวดเนี้ยมัน เป็นไปไม่ได้ว่ะ
เอาอาจารย์ไปอาจารย์ไปหาลอตเตอรี่ไว้แล้วครับ
ยัง
ยังเลยครับ
อืม
ลอตเตอรี่ก็ยังบ่มาบ่ครับ
ยัง สั่งให้โยมไปซื้ออยู่
โอ้
เจ็ดศูนย์ไว้
โอ้เจ็ดศูนย์
เล่นน้ำเจ็ดศูนย์ไว้ไงงวดเนี้ย
โอ้เจ็ดศูนย์แสดงว่าอาจารย์นี่ชอบเจ็ดศูนย์
เพราะยังไงก็มางวดที่แล้วเป็นเก้า
โอ้ ยโอ้ครับ อาจารย์มั่นใจยังไงก็มา
เพราะเจ็ดกับเก้านี่มันมาตัวหนึ่ง
ครับ โอ้สองตัวมาตัวครับครับ
เผลอๆมาคู่ด้วยงวดเนี้ย
อืมสองตัวมาตัว
ก็จะไปอยู่ยังไม่ได้ไปไหนเลย
โอ้ผมจะไปผมจะไปหาลอตลอตเตอรี่
ลองไปหาดูได้เลย
เจ็ดศูนย์ครับเจ็ดศูนย์ครับเจ็ดศูนย์นี่
ก็บอกว่าสองงวดมาแล้ว
ครับ
โยมก็เห็นเห็นอยู่ให้หนึ่งแปดอ่ะ
ครับครับเห็นเห็นครับเห็น
กลางอาจารย์ต้นนะ
ครับเห็นครับเห็นครับ
นั่นแหละ นี่มันหนึ่งเก้าไง
ครับ
มาออกหนึ่งเก้า
ครับ อาจารย์ให้สองงวดกับเขาทั้งสองงวดติดเลย แต่ว่า เอฟ ซี บอกให้มาตาม หลายครับ บอกให้ตามหลายขนาดเลย เพราะเลขอาจารย์เนี่ยผู้ทุนหน่อยก็เรียนได้จัดได้นะครับ
ยังไงมันเลขแค่สองสองชุดสองชุดเนี่ย
ครับ ครับ ครับเลขสองชุดสองหางหนึ่งครับ
สองชุดมันยังไงก็เล่นเน้นบนอยู่แล้ว
ครับ
บนอย่างเดียวอยู่แล้วไง
ครับโอ้
ที่ให้ไว้
เน้นบน
ก็ออกมาตั้งแต่วันที่หนึ่งแล้วไง หนึ่งเมษา
อืมครับ
เพราะตามหลักจริงๆอ่ะมันเข้ามาตั้งแต่นู่นปีใหม่ก่อนปีใหม่แล้ว
โอ้เขามาตะกอนปีใหม่มาครับ
อืม
บ้านนี้อาจารย์ที่อาจารย์ที่อันธุดงค์มานี่ได้ จักเดือนแล้วครับนี่
ไหนมา
ที่อาจารย์มานี่ได้จักเดือนแล้ว
เดือนเดียว
โอ้อาจารย์วัตมะเดือนเดียว
อืม
มาในอาจารย์ที่กลับบ่ครับนี่
ว่าอีกลับอยู่
โอ้ อาจารย์ต้องขออันอันเขียนเบอร์โทรไว้ผมนะครับ นี่เขียนใส่ทั้งขางนี่ก็ได้สันครับนี่ โอ้คันว่าอาจารย์ที่กลับผมจิตติดตามให้ เอฟ ซี บ่ได้ที่ครับนี่
นั่น
เอาตอนนี้ก็ เอฟ ซี บอกให้ตามหลายครับ
เพราะมันเลขเลขสองชุดนึงเนาะ
ครับ
มันบ่เป็นอย่างเนาะ
ผมขอนะครับ ขอ <laughs> ราคาอาจารย์กลับไหมครับ ค่าอาจารย์กลับเขียนใส่ทั้งนี้ก็ได้ครับ เขียนใส่นี้ก็ได้ ค่าอาจารย์กลับจากผมจะไปตามใช่แล้ว เพชรบูรณ์พุ่นน่ะ
ตามเพชรบูรณ์นู่นนะ
พุ่นน่ะโอ้เพชรบูรณ์โอ้ผมไปบ่ถึงแล้วครับ
น้ำหนาวอะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจน้ำโชคด้วยครับเด้อสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม
โอ้ ออกด้านซ้ายออกไอเนี่ยออกไออะไร ชุมแพเนี่ย เป็นชุมแพเนี่ย
อืม
เออ เข้าภูเรือเนี่ย
ขอเบอร์ ขอเบอร์โทรนะครับ ไป ไปทางผู้หลวงได้ได้อยู่บ่ครับ
ได้ภูหลวงได้
ไปทางผู้หลวงก็ได้ครับ เลขสามเหรอครับ
เลขสาม สามสองสี่หก หก เก้าแปดสาม
เอามาสรุปตัวเลขของพระอาจารย์นิวเนาะครับท่านผู้ชม ลองควบคู่ใส่กันไปครับสองงวดที่ผ่านมาเนาะครับเนาะ งวดแรกก็ให้ หนึ่งแปดเก้าแปดเนาะครับท่านผู้ชมเนาะก็เข้า เข้าบนสิบแปดเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ งวดที่สอง ก็ให้เก้าสองเก้าหนึ่งก็เข้าหนึ่งเก้าเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ บาทในงวดวันที่ สองพฤษภาเนาะครับท่านผู้ชมเราก็มาตามพระอาจารย์ให้วิ่งศูนย์นะครับเด้อให้วิ่งศูนย์ เจ็ดกับเก้ามาโตว่าท่านพระอาจารย์ก็จับเอาเจ็ดมาเนาะครับเนาะมาใส่ศูนย์เนาะครับเนาะเป็นเจ็ดศูนย์เจ็ดสองเนาะครับเนาะตัวกันในเจ็ดสอง เอาแคปหน้าจอไว้ผม แคปหน้าจอไว้ครับ มักกระจัดขัดกระพานเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ เอาขอให้ท่านผู้ชมโชคดี ร่ำรวยเงินทองถูกหวยรวยเบอร์ไปน้ำกันเนาะครับเนาะ ขออยู่ดีมีสุขตลอดปีตลอดไป ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับด้วยสำหรับที่นี้สวัสดีครับผม